สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกัน ในเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือ ความเครียดและภาวะ Burnout หรือความเหนื่อยล้าสุดขีด จากการทำงานและการใช้ชีวิต โดยเฉพาะในยุคดิจิทัล ที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้น ทุกอย่างต้องอัปเดตตลอดเวลา และเราก็ถูกเชื่อมต่อกับโลกออนไลน์แบบ 24 ชั่วโมง เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่า แม้จะนอนเต็มอิ่ม แต่ตื่นมาก็ยังเหนื่อย เคยไหมที่นั่งทำงานไป แต่ไม่รู้สึกสนุกเหมือนเดิม งานที่เคยชอบกลายเป็นภาระ หรือแม้แต่เวลาที่เราว่าง เราก็หยิบมือถือขึ้นมาเลื่อนจนรู้สึกว่างเปล่า นี่แหละครับ คือสัญญาณของความเครียดสะสม และบางครั้งอาจพัฒนาไปสู่ Burnout ได้โดยไม่รู้ตัว ความเครียดไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ มนุษย์ทุกคนต้องเคยเจอ แต่สิ่งที่ต่างไปคือรูปแบบความเครียดในยุคดิจิทัล ทุกวันนี้เราไม่ได้เครียดแค่จากงาน หรือครอบครัว แต่เรายังถูกกระตุ้นจากโซเชียลมีเดีย การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ข้อมูลข่าวสารที่ทะลักเข้ามาไม่หยุด จนสมองเราแทบไม่มีเวลาพักหายใจ แล้ว Burnout คืออะไร มันคือสภาวะที่ร่างกายและจิตใจ หมดแรงไปพร้อมกัน ไม่ใช่แค่เหนื่อยกาย แต่เหนื่อยใจจนไม่อยากทำอะไร ขาดแรงจูงใจ สมาธิสั้นลง และที่สำคัญคือ เริ่มไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำอยู่ องค์การอนามัยโลกยังยอมรับว่า Burnout เป็นหนึ่งในปัญหาสุขภาพจิตที่ควรได้รับการดูแลอย่างจริงจัง วันนี้เราจะคุยกันว่า Burnout เกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมยุคดิจิทัลถึงทำให้ภาวะนี้รุนแรงขึ้น และที่สำคัญคือ เราจะจัดการมันยังไง เพื่อให้เรากลับมามีพลังใจ พลังชีวิต และสนุกกับการทำงาน หรือการใช้ชีวิตอีกครั้ง เริ่มจากการมองที่ต้นตอของความเครียดก่อน ในยุคดิจิทัล สิ่งที่กระตุ้นเรามีตลอดเวลา เช่น การแจ้งเตือนที่ดังขึ้นทุกนาที การทำงานแบบ work from home ที่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวหายไป เราอยู่ในสภาวะที่เหมือนพร้อมทำงานได้ตลอด แต่จริงๆ ร่างกายเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำงานตลอดเวลา หลายคนยังต้องเจอแรงกดดันจากการเปรียบเทียบในโซเชียล เปิดฟีดทีไรก็เจอคนประสบความสำเร็จ มีเงิน มีเวลา เที่ยวหรูหรา ในขณะที่เรายังนั่งกองงานอยู่บนโต๊ะ นี่เองทำให้เกิดความรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ ซึ่งกดดันใจเราไปอีก แล้วเราจะทำยังไง วิธีจัดการความเครียดและป้องกัน Burnout มีหลายแนวทาง แต่สิ่งแรกที่อยากให้ลองทำคือการยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องพยายามบอกตัวเองว่า ฉันต้องสู้ตลอดเวลา หรือฉันต้องไม่เครียด เพราะความจริงคือ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเหนื่อย เมื่อยอมรับ เราจะเริ่มหาวิธีพักได้ง่ายขึ้น อีกหนึ่งเทคนิคคือ การพักจากดิจิทัล หรือ digital detox ลองกำหนดเวลาเล็กๆ ในแต่ละวัน ที่เราจะไม่แตะมือถือ ไม่เปิดโซเชียล อาจแค่ 30 นาทีก่อนนอนหรือหลังตื่นนอน เพื่อให้สมองเราได้พักจากสิ่งกระตุ้นตลอดเวลา การออกกำลังกายก็เป็นวิธีที่ดีมากครับ การเคลื่อนไหวร่างกายทำให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ช่วยลดความเครียดได้จริง ไม่จำเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายหนักๆ เสมอไป เดินเล่นเบาๆ วิ่งจ็อกกิ้ง หรือแม้แต่การยืดเหยียดก็ช่วยได้ อีกสิ่งที่สำคัญคือการตั้งขอบเขต ลองถามตัวเองว่า เราจำเป็นต้องตอบอีเมลทุกฉบับภายใน 5 นาทีจริงไหม หรือการเปิดมือถือรับข้อความจากงานตอนดึกๆ มันจำเป็นจริงหรือ ถ้าเราเริ่มสร้างขอบเขต เราจะได้เวลาคืนมาดูแลตัวเองมากขึ้น นอกจากนี้การฝึกสติก็ช่วยได้มากทีเดียวครับ การนั่งเงียบๆ เพียงวันละ 5-10 นาที หายใจลึกๆ อยู่กับปัจจุบัน ฟังเสียงร่างกาย ฟังใจตัวเอง มันช่วยให้เรากลับมาสงบ และลดความฟุ้งซ่านที่เป็นต้นเหตุของความเครียด ท้ายที่สุด อย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ถ้าเครียดมากจนรู้สึกไม่ไหว การขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย ทุกคนต้องการการพัก และทุกคนต้องการใครสักคนที่รับฟัง สรุปแล้ว Burnout และความเครียดในยุคดิจิทัล เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมาก แต่ไม่ใช่สิ่งที่แก้ไม่ได้ แค่เราเรียนรู้ที่จะรู้เท่าทัน พักเมื่อถึงเวลา และจัดสมดุลระหว่างงาน ชีวิต และโลกออนไลน์ เราก็สามารถผ่านมันไปได้